สวัสดีครับพี่น้อง มาย้ำตรงอีกแล้ว ย้ำตรงอีกแล้วครับผม เมื่อคืนฝนตกแห้งพี่น้อง น้ำไหลบึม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  เมื่อคืนฝนตกแรงครับ เบิ้งสิได้ปลาบ่ได้ปลาพี่น้อง ปลากระทิงใหญ่ ปลากระทิงใหญ่ ตรงวันนี้ของเราได้ปลากระทิงใหญ่ครับผม นี่ ไงวะ ย่านหลุดมืออยู่ดอกพี่น้อง เดี๋ยวจับปลาก่อนเด้อ จับปลาก่อนนี่นี่นี่ เดี๋ยวมันสิเต้นหลุดมือ เอาขึ้นมาแล้วครับ จับได้อยู่ เอาขึ้นมาแล้ว ตัวนี้ตัวที่สองครับ ของปีนี้ นี่พี่น้อง ปลากระทิงไง ตัวที่สองของปีนี้ ที่เห็น ตัวที่สองของปีครับ ที่เห็นที่ลงตรง เอาไว้พ้อกันในคลิปหน้าพี่น้อง คลิปนี้สวัสดีครับ